เป็นทริปที่สายฟ้าแลบมา no plan ไม่มีที่พัก
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไม่มีที่กินไอ้เหี้ยกุญแจเข้าไม่ได้ <coughs> ไอ้เหี้ยล็อบบี้แม่งแกล้งกูไอ้สัส เอาลองโรตีลองโรตี หมดแล้ว2,500เหลือ4,000 บาท
ผ่านการนั่งรถไฟมา 14 สถานี
ทำเป็นเที่ยว วันนี้เราจะพาทุกท่านมาท่องเที่ยวที่สิงคโปร์ การวางแผนของเราคือ ไม่มี plan มีงบแค่ 300 เหรียญในระยะเวลา 3 วัน 2 คืน เราจะใช้ชีวิตกันยังไง พบกับพวกเรา
insert เวลาไปตัด intro รายการเนี่ยมันต้องใช้
ทำเป็นเที่ยว
สวัสดีครับ ตอนนี้ยินดีต้อนรับท่านผู้โดยสารสู่สายการบินไทยไลออนแอร์นะครับโปรดรัดเข็มขัดที่นั่ง เช็คสัมภาระ เก็บกระเป๋าหน้าที่นั่งให้พร้อม เที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินปอบุรี
โอ้ คนดูดีเลย เฮโยซาบาเฮโยวาซามาอ่ะเฮียเว้ยเอาว่ะ
วันนี้เราก็ยินดีต้อนรับสู่สิงคโปร์โต
ใช่เหรอไม่ใช่
ภาษาญี่ปุ่นไงสิงคโปร์โต
ถึงในเวลา
3 ทุ่มแล้วนะ
ใช่คือเราไม่มีแผนพูดก่อนว่าเป็นทริปที่สายฟ้าแลบมา no plan ไม่มีที่พัก
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไม่มีที่กินไม่มีอะไรเลยไม่มีเลย
หนึ่งเลยคือเราจะเที่ยวตาม budget ครับเราหา budget มาครอบเพื่อที่เราจะได้ทำอะไรสนุกขึ้นมีอะไรให้คิดเยอะขึ้นถูกไหมโดยเราใช้ budget 300 เหรียญเป็นเงินประมาณ 6,000 บาท ซึ่งข้าว
ไอ้ที่ถอตากล้องแบบถือแบบ6,000 บาท
เราไม่ได้กินครบทุกมื้อแน่นอนแล้วก็อาจจะต้องมีมื้อแบบเอ้ยอันนี้มันต้องกิน
อ๋อ
อาจจะเสียแพงขึ้นก็ต้องไปอดมื้ออื่นอย่างน้ำนี่เราก็ต้องเตรียมพร้อม
ไม่มีปัญหาน้ำ10 บาท ไม่มี
เกือบร้อย
ไม่มีแล้วขวดร้อยนึงนะที่พักก็ยังไม่มีค่าข้าวเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้4 วัน
4,000
หมดแล้วค่าที่พักหมดแล้วทริปนี้คือมาเด็ดผักข้างทางแล้วมาทำอาหารหมูต้องล่า
แต่ว่าก็คือลองดู
คนอื่นเขาทำเยอะแยะเอาง่ายๆอ่ะมึงเข้าไปที่นอกเมืองเลยเข้าบ้านอื่นเลยขโมย
mission แรกคือไปถึงเมืองอ่ะ
ไปให้ถึงเมืองหาที่พัก
หาที่พักให้เจอ
แล้วเราก็ setting ตัวเองกินอะไรเข้าไปกัน
ไปครับ
เมื่อกี้เราซื้อ ticket ไป 7.5 140 กว่าบาท
140 บาท
อันนี้คือเงินที่เหลือทั้งหมด
อะไร
พี่แปะเป็นคนเก็บ budget ไง
ไม่ใช่
ใช่คือต้องบอกก่อนว่า budget ที่เราใช้เนี่ยคือเป็น budget ใช้ปกติ คือเราจะแยก budget ใช้ปกติกับ budget ปาร์ตี้ ออกจากกันคือใช้ชีวิตกินอยู่แล้วก็เดินทาง
อันนี้ไปที่
เจง
จาเลงบาส ตกคนละ53 บาทถ้าปัดมันปัดเศษเมื่อกี้มันปัดเศษใช่ปะก็เป็นคนละ60 บาทประมาณนั้นนะรถไฟอ่ะมันมีอยู่3สายที่วิ่งไขว้กันเราสามารถสลับรางกันได้
สับรางเหมือนแบบสับรางสาว
แล้วถ้าไม่ อยากฟัง
ก็คือมีไฟสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าก็อยากฟังก็ต้องฟังเลยพูดให้ฟังทำไม
โอเคครับตอนนี้เราก็ ผ่านการนั่งรถไฟมา 14 สถานีจาก Expo ถึงที่นี่ถ้านับสนามบินด้วยก็ 15มันจะหาตรงนี้มันจะหาตรงนี้
บอกผิดนิดเดียว กลับหลังเดินตามรอยแทงไป นี่คือเตียงเรา
เตียง น่าจะใช่ คืนแรกครับหนักนะ แค่คืนแรกก็
2,500
จงแล้ว
2,500หมดแล้วนะหมดแล้ว2,500คือเขาบอกว่าให้เตียงเสริมด้วยมึงกลับไปดูเตียงเสริม เฮีย
ห้องน้ำโคตรใหญ่ตัดห้องน้ำออกบ้างก็ได้
มีน้ำกินละไอ้เหี้ยโอเครอดมีกระจกนะดูวิวห้องที่ดีต้องมีวิวที่ดี อาจจะห้องแคบหรืออะไรไม่รู้ ว้า
ไฟอะไรอะทางหนีไฟพี่ เมื่อกี้เราใช้ตังค์กันยังไงบ้างครับอันนี้ 8.5 ถูกไหมมีแกงถ้วยหนึ่งโรตีแผ่นหนึ่งไก่น่องนึงอ่ะเรียกว่าน่องนึงอ่ะ อันนี้เหรียญหนึ่ง
เหรียญหนึ่ง
เป็น 9.5 ก็200
200เนี่ย200ลองชิมดูก่อน
อันนี้ ชิมน้ำแกงก่อนนะครับ
ชิมน้ำแกงก่อนแต่เพิ่งที่เขาเรียกอะไรนะโมโต้
โมโต้
โมโต้นี่อาจจะเป็นโมโต้คือแกะ
ไม่ใช่ชีฟสิ
หมาเอาไว้
ไม่
มันเป็นแกงกะหรี่แหละ
รสชาติดีเลย ไม่ขี้เหร่
ข้าวแข็ง ชิมดูก่อน
รอด
ก็รอดก็เอาอยู่ได้200 บาทที่200 บาทกูว่า3 คนเอาได้นะ
มื้อละ80 บาทนี่ก็คือถูกแล้วนะ แต่มุ้งนี้เราอาจจะประหยัดได้มากกว่านี้
ไก่ก็เค็มๆไม่มีอะไร โรตีก็บางๆไม่มีอะไรเอาลองโรตี
ก็กรอบดีแปลกๆแต่กินได้
โอเคมา
บุกครับบุกครับกินข้าว
กินข้าวก่อนเดี๋ยวไปเจอกัน
เกิดอะไรขึ้นครับ
ไอ้เหี้ยกุญแจเข้าไม่ได้ ไอ้เหี้ยล็อบบี้แม่งแกล้งกูไอ้สัตว์ดอกเดียวให้มาดอกเดียวเลยกูว่าก็ต้องคุยกับมันแล้วล่ะ
เป็นประเด็นครับ
ประเด็นอะไรครับ
ผมว่าถ้ากุญแจเสียบอยู่ในห้องแล้วไฟติดแอร์ติดกุญแจไขเข้าไม่ได้
อันนี้เคยเจอที่ไหนนะ
ไม่เคยเพราะทุกทีก็ทำอย่างนี้ตลอดก็คือถ้าเกิดอยากเปิดแอร์ทิ้งไว้เงี้ยเราก็จะเสียบไว้ไง
เป็นไงเหตุการณ์เป็นไง
เขาน่าจะไปเปิดแอร์ เราน่าจะทำอะไรผิดสักอย่างเดี๋ยวขึ้นไปก็รู้ว่าเขาจะด่าอะไรเรา
Behind the lock, you don't need to lock. You lock your key cannot work.
Okay.
Thank you.
Thank you เขาว่าไง
ก็เวลาออกให้เอาคีย์การ์ดนั่นออกไปด้วย
เห็นไหมสันนิษฐานผมถูกต้องมันเป็นเทคโนโลยีใหม่เพราะแต่ก่อนคนโกงกันแบบเอานี้ออกกันแล้วก็เปิดแอร์ทิ้งไว้ไงต้อง โอเคครับเราจะมาสรุปค่าใช้จ่ายของ Day 1ให้ฟังก็วันนี้นับตั้งแต่เราลงจอดจากสนามบินมาจนถึงตอนนี้ตั้งแต่เดินทาง
เงินครั้งแรกที่ใช้เลยนะเป็นค่ารถไฟ
7 เหรียญ50
แต่ว่าปัดเป็น8
8
เป็น8มาใช้โรงแรมเลย
ใช่ก็คือเดินหาโรงแรมแล้วก็ได้โรงแรม139 เหรียญ147
147
ทีนี้เท่าเมื่อกี้9เหรียญ50เป็น156.5
มาม่าไอ้โน้ตอีก 1.5 อ่ะ
158
158มีน้ำอีกขวดนึง
159.5เนี่ยพอดีเลยเหลือบาทหนึ่งกับจุดห้า
วันนี้วันเดียวใช้ไปครึ่งหนึ่งแล้วไอ้จัด
เกินครึ่งด้วย
วันเนี้ยไอ้เหี้ยวันเนี้ยอาจจะไม่มีเหี้ยอะไรแต่พรุ่งนี้กูอาจจะคิดว่าเราอาจจะต้องวางแผนให้ดีกว่านี้
จะวางแผนให้ดีกว่านี้เพราะว่าวันนี้เรา no plan เกินไปหน่อย เรากะมาวันนี้คือเราหาโรงแรมใช่ไหมกับกินข้าวแค่นั้น
เพราะหนึ่งเลยเวลาที่เรามาถึงเนี่ยมันก็ทุ่มแล้ว
ใช่คือจริงๆมันกินได้ประหยัดกว่านี้นะ
ไอ้โน้ตมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยตกใจหมดเลย ดูเลยมึงดูเลยมึงทำดูไอ้เหี้ยไม่ตกใจไหมเนี่ย มึงเลยกูยังช็อกเลยเมื่อกี้
ต้มน้ำไว้
คือจริงๆวันนี้เราเจอร้านข้าวจานละ3 เหรียญก็มีซึ่งผมปรากฏว่าไม่อิ่ม
ไอ้โน้ตก็ซื้อมาม่ากินไหม
แต่กูอิ่มไง ไม่รู้ไอ้โน้ตมันอาจจะกินเยอะไปก็ทำให้เปลืองตังค์จริงๆมันอาจจะเหลือ158แล้วแหละ
เพราะมัน
เนี่ย159.5
เดี๋ยวมันจะบอกว่าเฮ้ยมึงอย่ามากินของกูนะเดี๋ยวมัน
ไม่ได้มันคือเงินกองกลางไงมันใช้ไปแล้วก็ต้องกิน
ก็มาดูกันว่างบเท่านี้ถ้าเรา save กันสุดๆมันจะอยู่ได้กี่วัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้แผนพรุ่งนี้เริ่มเที่ยวแล้วพรุ่งนี้หนักหน่วงแล้ว
อ่า อ่า
แล้วจะมีแผนการอะไรเดี๋ยวนั่งวางแผนกันวันนี้แหละ
อ่า
ว่าเราจะไปเดินทางกันอะไรไปยังไงก็สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ครับอย่าเพิ่งท้อใจกับพวกเรา
อ่า กูเริ่มท้อแล้ว พวกมึงอะท้อหรือยังไอ้สัตว์พรุ่งนี้เราจะทำอะไรกันเราจะไปไหนกันไปเที่ยวไหนกันนะครับติดตามชมนะครับ
<laughs>
เมื่อกี้ เล่าให้ฟังก่อนคือสะพานตมเขาก็มีใบเอกสารกรอกใช่ไหมเขาเขียนว่าคุณเคยมีปัญหากับประเทศสิงคโปร์เปล่าไอ้โน้ตก็ติ๊กมาว่ามี
ที่เป็นนี่ มี
แต่เราก็อ่านไม่ออกกัน
แต่เราติ๊กโน
มันบอกว่าเราติ๊กโนถูกแล้วไม่มีปัญหาเราก็กลับไปแล้วโน้ตก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยมึงให้ติ๊กเลย
ใช่
yes ให้หมดเลยก็คือติ๊ก yes ก็คือมีปัญหากับสิงคโปร์
มีปัญหากับประเทศที่
และกูเข้าไปกูเกือบโดนล่อแล้วเลยเป็นคนที่แบบไอ้เหี้ยนั่นก็โง่เหมือนกันมึงก็เห็นมึง
มึงกูกลับมาอีกทีนึงอ่ะ
กูยอมรับอ่ะเหมือนมายอมรับกูมีปัญหากูมีปัญหากูมีปัญหามึงให้กูมึงคนยิงกูตั้งแต่นั้นแล้วไอ้เหี้ยถ้าเป็นโจรอ่ะหมุนถือระเบิดกูโดนตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว ไปเก็บ
คือตอนนี้เราอยู่หน้าซิมลิมสแควร์นะครับเป็นศูนย์แบบอุปกรณ์ไอทีอ่ะนี่ครับเราแค่เดินข้ามถนนมานะสัมผัสได้ถึงแบบความเปลี่ยนแปลงอ่ะว่าจากฝั่งนู้นเนี่ยแลดูเป็นแบบไชน่าทาวอะไรเงี้ยจีนอะไรเงี้ยข้ามมาปุ๊บกลายเป็นอินเดียเฉยเลย
ไอที
ทำเป็นเที่ยว